วิธีการจำวิธีแรกนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของลุงเองนะ เป็นการจำหัวข้อธรรมทุกธรรมมันจะมีเทคนิคของมัน อันแรกครับลุงจะจำพยัญชนะต้นครับ เข้าใจคำว่าพยัญชนะต้นใช่ไหมเราเรียนมา ถ้าสัจจะธรรมะขันติจาคะ สัจจะพยัญชนะต้นคือสอเสือถูกไหมธรรมะทอทหารขันติขอไข่จาคะคอควาย พอจำพยัญชนะต้นเปลี่ยนคำแล้วนำไปใช้หมายความว่า เอาพยัญชนะต้นมาสร้างคำขึ้นมาคำใหม่ เพื่อให้ตนเองจำพยัญชนะต้นให้ได้ นะครับลุงสร้างขึ้นมาว่าข้าสุขเจ้าทุกข์ อันนี้คือเทคนิคการจำอันแรก ถ้าพูดถึงข้าสุขเจ้าทุกข์อันนี้จะเป็นฆราวาสธรรมละสำหรับลุงนะ โอ้ยความทรงจำเยอะจัง ขอโทษนะครับ ข้ามาจากคำว่าอะไรขันติไง สุขมาจากคำว่าอะไรสัจจะครับเจ้ามาจากคำว่าอะไรจาคะทุกข์มาจากคำว่าอะไร ธรรมะ เห็นไหม ข้าสุขเจ้าทุกข์นะครับอันนี้สำหรับคนที่ชอบจำคือมันมีจริงๆนะครับบางทีเราลืมไปหมดเลยไม่รู้จะจำอะไรจำได้ประโยคข้าสุขเจ้าทุกข์ค่อยๆมาเขียนข้าสุขเจ้าทุกข์แล้วค่อยๆมาดูตัวอักษรพยัญชนะทีละตัวอ๋อรู้แล้ว ธรรมะหัวข้อธรรมมันไม่ซ้ำกันแน่นอนแต่ละหัวข้อนะครับมันไม่มีการซ้ำกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การจำพยัญชนะต้นจึงเป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะจำหัวข้อธรรมได้ อันที่สองครับ จำสระ อันเนี้ยเป็นอันที่ลุงใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ สระในภาษาไทยมันก็มีหลายตัวถูกไหม นะครับสระมันก็คือมันไม่ใช่พยัญชนะ ตัวที่เอามารวมกับพยัญชนะสระสระสลีสลีเนาะใครยังไม่รู้จักสระก็ให้ไปเรียนภาษาไทยใหม่นะ ทีนี้เนี่ย ลุงจะบอกว่าหัวข้อธรรมที่มักจะออกอ่ะมันมีไม่เยอะหรอกไม่ว่าจะออกโอเน็ตหรือออกข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับ มันจะออกอริยสัจสี่ สัพพุริสธรรม7นะครับบุญกิริยาวัตถุ10นะครับ ตัณหา3ซึ่งเป็นติ่งของสมุทัย นะครับมรรคมีองค์8นะครับรวมไปถึง อิทธิบาท4พรหมวิหาร4ฆราวาสธรรม4นะครับตัวเนี้ย ล้วนแล้วแต่ มี เรียกว่า สระที่ มีหัวข้อธรรมเหมือนกันหมดหัวข้อธรรมแต่ละตัวมีสระเดียวกันหมดเช่น นะครับ ไอตัวที่ลงท้ายด้วยสระอานะธรรมะที่ลงท้ายด้วยสระอา มีอยู่3เรื่องนะเท่าที่ลุงจำได้นะเรื่องแรกก็คือ ตัณหา3ตัณหาเนี่ยคือตัวที่เกิดตัวกิเลสนั่นแหละครับที่เป็นเหตุให้เกิดสมุทัยเดี๋ยวเราค่อยเรียนเรื่องอริยสัจสี่เนาะ สมุทัยก็คือสาเหตุแห่งการเกิดทุกข์ถูกไหม มันมีอยู่3ตัวก็คือโลภโกรธหลง นะครับมี อะไรครับกามตัณหาภวะตัณหาวิภาวะตัณหาเห็นไหมมันลงท้ายด้วยสระอาหมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ในคลิปต่อไปนี่คือการจำสระเราจะรู้ได้เลยว่าถ้าลงตัณหาตัณหาเนี่ยแสดงว่าเรื่องของมันเรื่องใหญ่ๆของมันอะเซตของมันก็คือเรื่องตัณหา3อันที่2ครับ อันที่2ก็คือเรื่องของ สัพปุริสธรรม7อันนี้จะลงท้ายด้วยคำว่ายุตตา นะครับยุตตา7ข้อเนี่ยลงท้ายยุตตาหมดเลยเช่น ธรรมยุตตาอัตถัญยุตตา อัตตยุตตาเราเนี้ย แสดงว่าถ้าเห็นยุตตายุตตามันต้องไปลงมันต้องเป็นหัวข้อธรรมของสัพปุริสธรรม อันที่3ครับคือเรื่อง อะไรอ่ะ ที่ลงท้ายด้วยสระอาเดี๋ยวคงคิดออกนะเพราะว่ามันเป็นการทบทวนนะครับเป็นการทบทวนไปด้วยเดี๋ยวเอาไปก่อนนะครับทีนี้สมมติลงท้ายด้วย i ก็คือมอม้าสระไอยอยักษ์อันนี้ก็เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ10นะครับ ลงท้ายด้วย i ยังไงก็คือลงท้ายด้วยนมัยอะครับนมัย นะครับทานนามัยศีลนามัยภาวนามัยอะไรเราเนี้ยเป็นบุญกิริยาวัตถุ10เห็นไหมสระมีความสำคัญนะครับว่าเราจะมีเทคนิคการจำยังไงทีนี้ไอตัวที่ลงท้ายด้วยสระอะ จะมีอยู่2เรื่องนะครับเท่าที่จำได้ก็มีเรื่องนี้แหละครับฆราวาสธรรม4และก็อิทธิบาท4จะลงท้ายด้วยสระอะแต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือสระอิกับสระอาเข้ามา ถ้าเป็นฆราวาสธรรมจะลงท้ายด้วยอะ3หัวข้อลงท้ายด้วยอีหัวข้อหนึ่งลุงถึงเรียกว่า3อะ1อิสัจจะธรรมะขันติจาคะเห็นไหม จะก็อะมะก็อะคะก็อะติก็อิก็เป็น3อะ1อินี่ก็จำ อันที่2 3อะ1อาอันนั้นจะเป็นอิทธิบาท4ได้แก่อะไรครับ ได้แก่อะไรครับ ได้แก่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะวิริยะจิตตะนี่ลงท้ายด้วยอะ สาลงท้ายด้วยอาเห็นไหม3อะ1อา อันนี้ก็จะเป็นวิธีการจำสระ ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของลุงเอง หัวข้อธรรมไม่มีการไปทับซ้ำกันครับอันนี้คือการจำคำหัวข้อธรรมนะครับไม่มีอาการอธิบายจากภาษาบาลีเหล่านี้เป็นภาษาไทยนะครับอันนี้เราพูดถึงภาษาบาลีก่อน บางคนนะครับทำไมต้องจำหัวข้อธรรมด้วยไม่เห็นเกี่ยวกันเลยจำความหมายก็พอขอโทษนะครับถ้าคุณไปจำความหมายคุณรู้ความหมายครับคุณรู้สถานการณ์ที่เขาสร้างขึ้นคุณรู้ว่ามันหมายถึงเรื่องอะไรแต่พอเอามาใช้จริงๆบางทีมันตีโจทย์ว่ากอไก่ เมตตาขอไข่ ขันติคอควายจาคะงองูธรรมะคุณก็ไม่มีประโยชน์ครับถูกไหม มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยจากการที่คุณจำคำอธิบายได้โอเคไหมถ้าคุณยังจำหัวข้อธรรมไม่ได้ นะครับสระอารู้อีกแล้วตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของพรหมวิหารธรรม4ลงท้ายด้วยสระอาหมดเลยนะครับก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเห็นไหมครับแสดงว่ากลุ่มสระอาเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็น mind map มาให้ดูนะครับว่าธรรมะที่ลงท้ายด้วยสระอาเนี่ยมีเรื่องของตัณหา3พรหมวิหารธรรม4แล้วก็ สัพพุริสธรรม7หัวข้อธรรมที่ลงท้ายด้วยสระอาลงท้ายด้วยสระมี2เรื่องคืออิทธิบาท4กับ ฆราวาสธรรม4เนาะอิทธิบาท4ก็คือ3อะ1อาฆราวาสธรรม3อะ1อิ นะครับส่วนที่เหลือ กิริยาวัตถุ10เนี่ยบุญกิริยาวัตถุ10ก็ลงท้ายด้วยละไมละไมลงท้ายด้วยไอ นะครับ ส่วนที่เหลือที่ตัวข้างหลังหรือพยางค์หลังเนี่ยไม่ได้ลงท้ายด้วยรูปสระ แต่ข้างหน้า มีรูปการสระหรือคำซ้ำเนี่ยเดียวกันก็คือเรื่องของมรรคแปดมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมากัมมันตะสัมมาสติสัมมาสติไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องของมรรคแปดซึ่งจะเป็นติ่งหนึ่งของ อริยสัจสี่เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงนะครับเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของมรรคนะครับมรรคก็คือ หนทางดับทุกข์นะครับ มรรคก็คือหนทางที่นำไปสู่ความสุขขอโทษครับหนทางที่นำไปสู่ความสุขมรรคก็คือหนทางที่จะไปสู่นิโรธนั่นเองอ่ะง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกัน นะครับ แล้วก็อริยสัจสี่ตัวเนี้ยหัวข้อใหญ่เลยก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้ไม่มีการพ้องรูปพ้องเสียงพ้องสระอะไรจำแค่เนี้ยพอ นะครับอันที่3ครับคือการจำพยางค์ตัวหลังสุดต้องใช้คำว่าพยางค์เนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นคำสั้นๆแล้วก็ไม่มีความหมายนะถ้าเป็นภาษาไทยเนาะจะมะติคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเสียงที่เปล่งออกมายังไม่ถือว่าเป็นคำ นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือมันมีความหมายนะครับจะตัวเดียวมะตัวเดียวเนี่ยติตัวเดียวเนี่ย แต่เอาเป็นว่าขอใช้คำว่าพยางค์แล้วกันเนาะพยางค์หลังสุด จะมัคคติ ท่องได้ไหมครับจะมัคคติจะมัคคติอันนี้คือฆราวาสธรรม4นะครับเทคนิคการจำคือ1จำคำพยัญชนะตัวแรกไม่ใช่คำสิจำพยัญชนะตัวแรกนะครับข้าสุขเจ้าทุกข์อย่างเงี้ย นะครับจำสระครับสระอะ3อะ1อีอันที่3คือจำพยางค์สุดท้ายครับจำมคตินี่คือเทคนิคการจำมีอยู่3แบบนะครับนี่คือการจำหัวข้อธรรมสำหรับลุงเองนะครับในเรื่องนี้นะครับ ครับ ต่อมาคือการจำความหมาย คือจริงๆแล้วเนี่ยความหมายเนี่ย หลายสำนักหลายที่หลายหนังสือหลายเนื้อหาเขียนไว้ค่อนข้างที่จะบางอันก็เหมือนกันบางอันก็ไม่เหมือนบางอันก็งงนะอ่านแล้วนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย สรุปมันคืออะไร เราไปอ่านได้หลายสำนักครับอ้างอิงได้หลายที่นะแต่จริงๆแล้วเราจะต้อง จะว่าไงดีครับ จะต้องเอามาทำเป็นของตัวเราเองเนี่ยเข้าใจของตัวเราเองนะครับ เป็นการใช้ skill ในการอ่านของตัวเราเองนะครับ ลุงท่องตลอดนะครับว่าความหมายของฆราวาสธรรมก็คือข่มตรงทนเสีย ข่มตรงทนเสีย ข่มตรงๆทนนะแล้วก็ เสีย มันไม่ได้มีนิยามอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับแล้วแต่ความคิดของคุณแต่ถ้าคุณท่องได้ข่มตรงทนเสียข่มตรงทนเสียคุณก็จะรู้แล้วว่าแต่ละอย่างเนี่ยความหมายว่าอะไร ข่มมาจากคำว่าข่มจิตใจครับข่มจิตข่มใจหักห้ามใจครับอันนี้คือข่ม ตรงก็คือโอ้โหตรงตรงไปเลยตรงก็คือไม่ปลอมอ่ะ นะครับซื่อสัตย์ซื่อตรง ไม่เฟก นะครับทนก็คือมาจากคำว่าอดทนครับ แล้วก็เสียก็มาจากคำว่าเสียสละ นะครับ นี่คือความหมาย ภาษาไทย แล้วแต่ละอันเนี่ยมันจะไปเชื่อมมันจะไปตรงกับหัวข้อธรรมยังไงนะครับดูครับสัจจะครับ สัจจะแปลว่าซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วก็ทำตามในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจที่จะทำด้วยไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดหรือการกระทำสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าสัจจะ มีสัจจะ เนาะ ธรรมะอันนี้ไม่ค่อยได้ยินเลยในชีวิตนี้ไม่ค่อยได้ยินใครด่ากันว่ามึงไม่มีธรรมะเลยอ่ะไม่มีครับขออนุญาตใช้คำหยาบขอโทษนะครับ คุณไม่มีธรรมะเลยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ยินเนาะส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่าสัจจะกับขันติถูกไหม ยกตัวอย่างครับ อันแรกครับสัจจะ ประโยคนี้ได้ยินเป็นประโยคที่อยู่ในละครเยอะมากนะครับเช่น ไม่มีสัจจะในหมู่โจรเลยมันก็มีความหมายเนาะว่า อย่าไปเชื่อใจโจรนะ สุดท้ายก็ทำอะไรทำตามไม่ได้ที่ตัวเองพูดหรือตกลงกันไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือขันติก็จะเจอบ่อยนะครับขันติมันก็แปลว่าอดทนนะครับ ในสถานการณ์อย่างเงี้ยเนาะเวลาอย่างเงี้ยก็เรื่องของคุณบุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็โดนกล่าวหาโดนว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับก็จะเห็นชัดเจนว่าถ้าคุณบุ๋มไม่มีขันติคุณบุ๋มคงทำอะไรมากกว่านั้น นะครับ เราก็อาจจะมีคำนี้ว่าคุณบุ๋มเป็นคนมีขันติจัง ขันติเนี่ยมันจะมากับ มันเป็นภาษาบาลีนะครับแปลว่าอดทน มันมักจะมาคำว่าโสรจะ ความสง่างาม นะครับ คือคนที่มีความอดทนย่อมจะเป็นคนที่สง่างาม คนที่นิ่งเฉยกับอารมณ์ได้เป็นคนที่สง่างามทีนี้มันมีเส้นบางๆครับเราได้ยินคำเหล่านี้บ่อยความหมายไม่ต้องไปหาอะไรเยอะ แล้วก็มันไม่ค่อยได้ออกข้อสอบครับเพราะมันง่ายมันแปลได้ครับ แต่ธรรมะกับจาคะเนี่ยครับธรรมะกับขันติเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายนะ คือสถานการณ์บางสถานการณ์สร้างขึ้นมาเพื่อให้เรา ตอบขันติ แต่ก่อนที่จะเกิดขันติมันต้องเกิดธรรมะก่อนเสมอ อันนี้จริงหรือเปล่าครับลองคิดดูซิธรรมะมันแปลว่าข่มจิต ในเชิงสถานการณ์บวกลบนะครับคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหัวข้อที่เขาเขียนขึ้นมา ในโจทย์ต่างๆมันเป็นสถานการณ์ที่เรามองได้ว่าเป็นเรื่องของการบวกเป็นเหตุการณ์บวกในเกิดขึ้นตอนนั้นมีตัวละครกี่ตัวไม่รู้หรือเป็นด้านลบ ด้านลบด้านความสูญเสียด้านความเสียใจความรู้สึกล้วนๆครับ ตัวหลักเลยของธรรมะคือเรื่องของการข่มจิตคือเรื่องของจิต การทำให้ตัวเองนิ่งได้ตรงนี้จะเป็นหัวใจเป็นพระเอกส่วนกระตุ้นเนี่ยจะเป็นตัวรองเดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีนึงนะครับ ก็เลยต้องระวังธรรมะกับขันติเพราะว่าก่อนที่คุณจะอดทนได้คุณต้องสร้างการข่มจิตเช่นมีคนเดินเข้ามาด่าคุณว่าเฮ้ยไอ้วัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากตอบโต้ เราอาจจะไปวางอุเบกขาอันนี้ระวังนะครับอาจจะเจออุเบกขาก็ได้ในพรหมวิหารธรรมสี่เพราะว่าอุเบกขาแปลว่าปล่อยวางเฉยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าปล่อยวางคือคุณไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย คือไม่รู้สึกอะไรเลยคุณเฉยๆอะ แต่ข่มจิตเนี่ยมันรู้สึกนะ ถ้าลองคิดสิมันรู้สึกนะแต่แค่ไม่อยากพูดออกไปหรือ ไม่อยากทำให้เรื่องมันใหญ่กว่านี้แต่ถามว่ารู้สึกไหมรู้สึกในขณะเดียวกันที่ข่มจิตไว้ก็อดทนด้วย ทำนานๆทำบ่อยๆจนชินๆน่ะ เขาเรียกว่าคุณทนได้ เพราะนิยามของคำว่าอดทนคำแรกคำว่าอดเนี่ยที่บอกให้แยก อดมันหมายถึง อยากได้ในสิ่งที่ได้แต่ไม่ได้อันนี้เขาอด มนุษย์อ่ะบางคนอยากได้อะไรบางอย่างแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจ อันนี้คุณอดนะ แต่บางคนนะไม่อยากได้เลยอ่ะแต่ต้องมาเอาอ่ะต้องมาได้ตรงนี้ต้องคือการทนอันนั้นอดกับทนจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยบางทีเรื่องที่อยากได้อาจจะไม่ได้หรือเรื่องที่อยาก หรือเรื่องที่ไม่อยากได้กลับได้มาเราต้องเข้าใจธรรมชาติตรงนี้ว่านั่นคือฆราวาสธรรมสี่ชีวิตมนุษย์ต้องมีขันติ ก็คืออดและทน นะครับ